เมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสวัสดิ์ คำบุตรดา ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หก สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี พร้อมข้าราชการในสังกัด ได้รับมอบหมายจากสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานี เข้าร่วมประชุมโครงการประชาคมหมู่บ้าน และเขตพื้นที่ใกล้เคียง ของสหกรณ์การเกษตรโพไซจำกัด ณ ศาลาประชาคมบ้านสร้างม่วง ตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี วัตถุประสงค์ในการจัดโครงการดังกล่าว เพื่อขอมติรับรองการก่อสร้างโกดังเก็บสินค้า โรงงานแปรรูปมันสำปะหลัง หรือโครงการอื่นตามแบบแปลนที่สหกรณ์กำหนด เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ โครงการพัฒนาศักยภาพการดำเนินธุรกิจของสหกรณ์ กลุ่มเกษตรกรและธุรกิจชุมชน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อรองรับผลผลิตต่างๆ เพื่อการรวบรวมมันสำปะหลัง และการเพิ่มมูลค่ามันสำปะหลังที่สมาชิกสหกรณ์และเกษตรกรทั่วไปมาจำหน่ายให้กับทางสหกรณ์ โดยผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ หก ได้ชี้แจงต่อที่ประชุมว่า การดำเนินการโครงการก่อสร้างดังกล่าวนั้น จัดทำโดยระบบปิด ไม่ก่อให้เกิดมลพิษแก่สิ่งแวดล้อม และไม่สร้างผลกระทบต่อชุมชนในบริเวณใกล้เคียง อีกทั้งเป็นอีกช่องทางในการสร้างรายได้ สร้างงาน สร้างอาชีพให้แก่ชุมชนในเขตอำเภอโพไซ ผลมติที่ประชุมประชาคมมีมติเอกฉันท์อนุมัติให้สหกรณ์สามารถดำเนินการก่อสร้างตามแผนงานเป้าหมายของสหกรณ์ต่อไปได้ โดยมีประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณใกล้เคียงเข้าร่วมประชาคมทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด ราย